อิทธิพลดวงดาวกับราศีสิงห์ ราศีสิงห์ที่ร้อนแรงเป็นราศีที่อยู่ใต้อิทธิพลของดวงอาทิตย์ ซึ่งในทางดาราศาสตร์เป็นดาวฤกษ์ไม่ใช่ดาวเคราะห์แต่ในทางโหราศาสตร์ก็ยังถือเป็นดวงดาว จึงถูกนับเป็นหนึ่งในจักรราศีอันเป็นสัญลักษณ์ของราศีสิงห์ตามความเชื่อของโรมันเทพแห่งดวงอาทิตย์คืออพอลโลคนที่เกิดในราศีนี้จึงถือได้ว่าดวงอาทิตย์ได้มอบพลังงานความสนุกสนานบุคลิกที่เข้มแข็งมาให้ เป็นคนมีความสามารถและสิ่งที่วางแผนไว้ก็มักจะถูกทำให้เป็นรูปธรรมได้จริง คนที่อยู่ใต้อิทธิพลของดวงอาทิตย์นี้มีแนวโน้มเฉลียวฉลาดและประสบความสำเร็จด้านงานศิลป์มีทัศนคติแง่บวกและหากเกิดความล้มเหลว พวกเขาก็จะมองว่าเป็นเพียงความพ่ายแพ้เพียงชั่วคราวบนเส้นทางสู่ความสำเร็จเท่านั้น โดยคุณสมบัติที่ทำให้คนมักมองว่าคนราศีนี้ได้รับสิ่งดีๆมากเป็นพิเศษนั่นก็คือความเคารพในตัวเอง ความซื่อสัตย์ความภักดีและยังมีความสามารถสูงในการสื่อสารพร้อมด้วยบุคลิกที่น่าดึงดูดใจอีกด้วย ส่วนข้อเสียของคนที่เกิดในราศีนี้คือการมีแนวโน้มจะมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆ และให้ความสำคัญกับชื่อเสียงของบุคคลมากกว่าความสำเร็จที่ชัดเจนจริงๆซึ่งข้อเสียนี้อาจนำไปสู่การเป็นคนที่ช่างเรียกร้องยกตนข่มท่านเอาตัวเองเป็นใหญ่ประมาทและไม่สนใจผู้อื่น รวมถึงอาจกลายเป็นคนภูมิใจในตัวเองมากไปหยิ่งและเจ้ายศเจ้าอย่าง ถ้าลักษณะนิสัยด้านลบเหล่านี้คงอยู่นานเกินไปอาจทำให้คุณสมบัติด้านดีถูกบดบังไปหมดก็เป็นได้ ดวงอาทิตย์นั้นมีพลังในตัวเองทั้งในด้านเป้าหมายจิตวิญญาณพลังความแข็งแรงและอำนาจ หากใช้พร้อมกับความเอื้ออาทรจะส่งผลให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ความนับถือตนเองและเกียรติยศ อิทธิพลจากดวงดาวจะส่งผลต่อการแสดงออกของเจ้าตัวเป็นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นความประพฤติหรือแนวทางที่เลือกใช้เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จสิ่งที่เกี่ยวข้องกับราศีนี้ก็คือดอกดาวเรือง ดอกแดฟโฟดิลดอกลาเวนเดอร์ต้นซีดาต้นปาล์มส้มองุ่นสัตว์อย่างสิงโต นกยูง หงส์และแมวกลุ่มโลหะที่ใกล้ชิดกับราศีนี้ที่สุดคือทองส่วนอัญมณีคือโกเมนทับทิมและเพชร วันที่เหมาะกับการทำการดีคือวันจันทร์สีที่ถูกโฉลกคือสีทองสีส้มและสีเหลืองธรรมชาติของชาวราศีสิงห์ดวงอาทิตย์ถือเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยจักรวาลและเป็นดาวประจำราศีสิงห์ และเมื่อทั้งจักรวาลหมุนรอบตัวคุณบางทีก็ยากนักที่จะถ่อมตนคนราศีสิงห์ก็เฉกเช่นเดียวกับดวงอาทิตย์ ชอบถูกจับตาชอบอยู่ในสปอตไลท์และชอบทำตัวดราม่า คนราศีนี้เป็นผู้นำโดยธรรมชาติและชอบที่จะเป็นผู้สั่งการมากกว่าอยู่เบื้องหลัง คนราศีสิงห์ต้องการได้รับการสรรเสริญยินยอชนิดเกินจริงจนอาจทำให้คนคิดว่าชอบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แต่อันที่จริงแล้วราศีเป็นคนใจกว้างจนอาจจะกล่าวได้ว่ามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากที่สุดแล้วในบรรดาทุกราศีคุณจะคอยช่วยเหลือตามใจและปกป้องคนที่คุณรักดังนั้นหากคุณต้องการสิ่งใดมากๆคุณก็จะแสดงออกอย่างชัดเจนรุนแรงจนอาจทำให้ยากที่จะหาคู่ที่เหมาะสมจงอย่าลืมว่า แต่ละคนแสดงออกด้านความรักแตกต่างกันและไม่ใช่ทุกคนจะแสดงออกได้อย่างที่คุณทำ แต่กระนั้นการได้เป็นส่วนหนึ่งในโลกอันหรูหราของคุณก็ไม่เคยน่าเบื่อดังนั้นขอให้เป็นตัวของตัวเอง และใช้ชีวิตแบบที่คุณเลือก ดาวที่ส่งอิทธิพลต่อราศีสิงห์ดาวที่ส่งอิทธิพลก็คือดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นตัวแทนของตัวตนของตัวเองซึ่งในการใช้ชีวิตนั้นเราเลือกความหมายแห่งตัวตนได้หลายระดับตั้งแต่ระดับอัตตาไปจนถึงระดับที่สูงกว่านั้นอย่างจิตวิญญาณ ราศีสิงห์จะได้รับการหนุนนำที่ดีจากราศีเมษในบรรดาดวงดาวนั้น ดวงอาทิตย์ถือว่าโดดเด่นที่สุดและเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังหากดวงอาทิตย์หม่นหมองลง ไม่ว่าจะในแง่ตำแหน่งหรือลักษณะอาจส่งผลให้เกิดปัญหากับพ่อหรือผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายได้ดวงอาทิตย์มอบพลังงานให้แก่ชีวิตของคุณ ดังนั้นดาวทุกดวงในจักรราศีที่ส่งผลต่อดวงอาทิตย์ก็ส่งผลต่อบุคลิกภาพของคุณด้วย หากดวงอาทิตย์ของคุณโคจรไปอยู่ในตำแหน่งที่โดดเด่นก็จะส่งผลต่อชีวิตและกิจการที่คุณลงมือทำอยู่ด้วย